วันนี้เรามากินไอติมที่เอ่อ เมืองที่พี่ดาราอยู่นะคะ ตอนนี้เขามีการ์เด้นให้เราด้วยนะคะ ทำเลิศมากเลย อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆว่า City Hall ของเขาตรงนี้นะ ของเมืองนี้ ไอติมร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ลีน่าชอบนะคะ ฮึบป้า วันนี้แดดมากเลยเพื่อนๆประมาณ สิบแปดองศาแต่ว่ามีลมนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แตนแตนแตน สวยไหมวันนี้ท้องฟ้าแบบ เคลียร์มากเลยค่ะ ไม่มีเมฆเลยเพื่อนๆฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าพี่ดาราอยู่อพาร์ตเมนต์ไหนแต่ว่านางก็อยู่แถวนี้แหละ เพราะตอนนางถ่ายรูปนางก็จะเห็นนาฬิกาตรงนี้นะคะอาจจะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เอ่อหรูๆก็ได้เพราะว่า มันจะมีอพาร์ตเมนต์แถวตรงข้างหน้าเนี้ย เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆ เวลานางถ่ายรูปมาอาจจะอยู่ข้างหลังหรือว่าถ่ายมาเห็นนาฬิกาตรงนี้เพราะฉันเห็นนางถ่ายรูปนะคะนี่จะเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเขา นี่แล้วก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ก่อนนี้ฉันก็มาตรงนี้แหละนะคะ สี่สิบปีที่แล้วเออน่าจะใช่ นี่ค่ะเป็นเอ่อ City Hall ของเขาเมืองนี้ การดาการดาบายนะคะ ย่านนี้เมืองนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อย่านคนรวยนะคะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งย่านที่เป็นของคนรวยนะคะซึ่ง ย่านนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็น ดารานัก รัฐมนตรี อืม ถ้าสมมติว่า อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามจากที่นั่งเนี่ยมันจะมีอีกโซนหนึ่งอะตรงนั้นแหละ จะเป็นโซนที่ ส่วนใหญ่ คนรวยอยู่ รวยจริง คือบ้านแบบอลังการงานสร้างอะแกคือหลังละประมาณสัก สามสี่ห้าร้อยล้านครอนอะ ข้างในคือแบบว่า จัดเต็มอะเข้าใจไหมอืม มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนู่นนี่นั่นเหมือน เหมือนฮอลลีวูดอเมริกาเลยอะ ฉันดูในทีวีนะแก <laughs> แต่ข้างนอกอะก็จะดูเหมือน เป็นเอ่อ modern แบบธรรมดาอาจจะไม่หรูหรามากเพราะว่าเขาข้างนอกเขาจะทำรองรับพวก พายุภัยธรรมชาติก็เลยดูเหมือนแบบ เฉยๆแต่เข้าไปแล้วหรูมาก อือฮึ ก็ถือว่าเป็นโซน ที่ติดกับในเมืองหลวง เจริญ อุ๊ยอร่อยอ่ะ อืม อร่อยกว่าแก ไอติมร้านนี้ฉันซื้อวันนี้นะหนึ่งพันเกือบหนึ่งพันอีกยี่สิบคอนหนึ่งพัน ถูกกว่าร้านที่ไปกินรอบก่อน ร้านนี้จะถูกกว่าแค่ประมาณต่างกันประมาณ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ อืมพอๆกัน อร่อยคล้ายๆกัน แต่ความนัวความ เทคความนัวหรือ taste บางอย่างนิดนึงมันจะต่างกันแค่นั้นแหละ formula มันก็อาจจะ ต่างกันแค่นิดเดียว อืม อืม แต่ว่าอร่อย ชอบ อืม อร่อย หน้าร้อนกินอร่อยแก ถ้าหน้าหนาวฉันก็สู้ไม่ค่อยไหวบางครั้ง โอ้ยอารมณ์ดีอากาศดีนะเพื่อนๆน้องว่าไหม โอ้ยฉันใส่แขนสั้นเลยนะ ถ้าไม่มีลมนี่มึงเอ้ยว่ะ อืมยิ่งจะร้อนกว่านี้ ท้องฟ้าสวยมาก อืม ประมาณนี้นะคะ